วันนี้เวลา 9:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงวางพวงมาลัยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุซึ่งอัญเชิญมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นเสด็จเข้าพระพลาพิธีทรงจุดธูปเทียนเรื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบทรงศีล การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานในประเทศไทยครั้งนี้รัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดียได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์กรุงนิวเดลีซึ่งขุดพบจากสถูปโบราณเมืองปีปราวาและอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากเมืองสารจีสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและประเทศชาติและเพื่อเป็นการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดจนเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ในการนี้ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าและพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจากนั้นจะเชิญไปตั้งยังส่วนภูมิภาคพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมานี้เป็นที่รู้จักในชื่อพระธาตุกบิลพัสเนื่องจากมาจากสถานที่ในแคว้นมคธซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเมืองโบราณแห่งกบิลพัส พระบรมสารีริกธาตุถือว่าเป็นโบราณวัตถุและสมบัติทางศิลปะประเภท AA คือวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูงสุดโดยปกติแล้วจะไม่นำออกนอกประเทศการอัญเชิญมาครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบ 2,567 ปีที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายทั้งสององค์เสด็จมาพร้อมกันและเป็นครั้งแรกในรอบ 72 ปีที่มีการอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะออกนอกประเทศหลังจากได้รับการส่งมอบคืนให้กับสาธารณรัฐอินเดีย พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาแต่แรกปรินิพพานสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในมหาปรินิพพานสูตรกล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุว่า หลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว ทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น 8 ส่วน เพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปยังดินแดนของตน 8 เมือง และหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้ 270 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชที่ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โปรดให้สังคายนาพระธรรมวินัย รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักรมาบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นจำนวน 84,000 สถูป และมอบให้พระสงฆ์นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนานาประเทศ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกในพื้นที่ต่างๆ โดยที่ท้องสนามหลวงเปิดให้เข้าสักการะจนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ภาคเหนือที่มณฑปณหอคำหลวง อุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 มีนาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 2567 และภาคใต้ ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม 2567